ว่ากูขี้เดียดเด้อหน่อยเอ้ย เหลือใจได้หน่อยเอ้ยของฝ่ามือนี่ล่ะ
ไม่คัก เห็ดเผิ่งไง มันใหญ่คักใหญ่แน่แท้พาดคุณน่ะ เต็มมือ โอ้สวยๆเห็ดเผิ่งขาวจ้า
ทางเดินบ่พอเลย
เผิ่งข้าวสวยๆ จ้า เผิ่งขาวกำลังออกเนาะหมู่บ้านเพิ่นได้ไปเต็มตาสั่น ได้ พุ่นน่ะจ้า เกิดอยู่ในพุ่นน่ะดอกบักใหญ่เลย โถ โถดอกบักใหญ่จ้า ได้แล้วจ้า ดอกบักใหญ่
ดวงเพิ่นมา
นี่ละโงกเหลืองจ้า
หน่อยเอ้ยชาวบ้านเพิ่นได้แล้วเด้เฮ็ดละโงกหลวง
แม่
ฮะ
ละโงกเหลือง
จักดอกละเพิ่น
ดอกเดียวแม่
ดอกเดียว
จ้า
ว่ามันทายสิมีที่สนดอก
เห็ดเผิ่งจ้ะ เผิ่งเผา โอ้สวยๆ ได้แน่อยู่จ้ะแต่ว่าบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเนาะมื้อนี้ฝนตกแห้งจ้ะเปียก พาด เผิ่งใหญ่จ้ะเห็ดเผิ่งใหญ่ มันใหญ่คักใหญ่แน่แท้พาดคุณน่ะ เต็มมือหมอล่อจ้ะ ดอกใหญ่คัก ตาสะอ่อนคักจ้ะตาสะอ่อนคัก ไปเข้าตาได้บ่น้อบาด จ้ะ เต็มหม้อลอก เห็ดกอแดงจ้า
ม่วนอีหลีต้นม่วนคักอีหลีต้นม่วนเก็บเห็ด
จ้ะมาแม่ เห็ดเผิ่งจ้า
สมใจเจ้าเนาะ
ชิบ นะแม่คุณยาย เสียว่าคนบ่มาจ้า
ม่วนสมใจเพิ่นเนาะ
คนบ่มาก็สิได้ล่ะดินจ้า ชึบนี่ อีกสองอยู่ทางคุณ ดอกที่สอง ดอกที่สาม มีเห็ดอยู่ด้วยแม่ ดินสามดอกสวยๆ
เป็นสิเต็มตาแล้ว ไป
<laughs> กอแดงน้อยจ้า สวยๆ ตัดขาเลย
นี่ใช่ไหม
นี่จ้ะ
ใช่แล้วหมกข้างแดง
นี่ หน้าแรกค่ะ โอ้ย เฒ่าแล้ว ดอกหนึ่ง ดอกสอง เอาจีมันเอาเนาะ นี่ ได้จีมัน อันนี้เฒ่าแล้วนะ เป็นเสื้อปีหน้าค่ะ เห็ดอะไรคะ เห็ดหน้าแร่ค่ะ ได้อีกแล้ว หน้าแร่สวยๆ ดอกใหญ่คัก แม่เบิ้ง
แดง
ดอกบักใหญ่
กูเครียด
ใหญ่คัก
เครียดแทนมันเฮ็ด
นี่ แร่ อะชึบ มีอีกไหม เห็ดกอแดงแม่
ก็แดงละเล่นหลาย
กอแดง เห็ดรวมเริ่มออกแล้วเด้อจ้า รวมเริ่มออกแล้ว ไปใส่ตากัน
บุญพลาข่อยมันเป็นหัวเงินขาด
นี่จ้ะ
เฮ็ดก็แดงดอกหน้าหนาเห็นไหม
เห็ดหน้าแร่ค่ะแม่
เนี่ย ได้อีกแล้ว
ได้อีกแล้วค่ะ เห็ดหน้าแร่น้อย น้อยกว่าหน้าน้อยนึง โอเค อันนี้อย่างเห็ดดินค่ะ สวยๆ โอ้ ดอกใหญ่ค่ะ เห็ดดิน ดิน นี่ เห็ดดิน เห็ดดินใหญ่ๆเลย แม่
อยากเจอ
แถวนี้ก็ส่งมีแม่
ให้พ่อนี่เถิน ได้ยินแต่จุ่มเจ้าแถวนี้น่ะเตอ
แม่น เห็ดเผิ่งขาวจ้า
ทางเดินบ่พอเลย
เผิ่งข้าวสวยๆ ตัดขาบัดนี้ ชึบ ได้อยู่นะคะ เมื่อกี้ได้เห็นละโงกถ่ายรูปกับท่าน จ้า เห็ดเผิ่งเขาจ้ะ โอ้ ดอกนึงเถา จ้ะ เผิ่งเขากำลังออกเนาะ หมู่บ้านเพิ่นได้ไปเต็มตาสั่น ได้อยู่จ้ามื้อนี้ เห็ดละโงกก็ได้ เห็ดละโงก
โอ้ยเบิ่งสิ
เห็ดเผิ่งจ้าเต็มตาเลยอันนี้ก็ได้คือกันอุ้ยอันนี้
แม่ก็ตาดีตัวนี้
จะมาถ่ายได้ตานี่นายเพิ่น
ตาใหญ่ โอ้ยอันนี้ก็ได้กันพุ่นน่ะ
อันนี้นาก็บ่ขึ้นนี่เนาะ
ปาดไงให้เบิ่งในเนี่ยแป๊บปาด คือดอกใหญ่แท้อีแม่
ได้ดอกเดียวอะไรเฮ็ดไงน่ะ
นี่จ้าได้อยู่เด้
แม่ได้แกงอยู่
แกงอิ่มอยู่
อมันหมานพาตากเสื้อจ้ามื้อนี้
มากขนาดได้เฮ็ดเผิ่ง ซื้อเขาเจ้าก็บ่แม่นน้อยเด้อ
ฝนตกเด้อ เห็ดเผิ่งจ้า หนึ่งดอก สองดอก มีเด้อมีเด้อเห็ดเผิ่งเด้อ สามดอก สี่ดอก ปาดโถ ตาย้านคักเนาะ เห็ดกอใหญ่จ้า
ว่ากูขี้เดียดเด้อหน่อยเอ้ย เหลือใจได้หน่อยเอ้ย
ใหญ่คัก
ของฝ่ามือนี่แหละ
ใหญ่คัก
เอามันเป็นเอียง เอาคือพอเจอ
ปาด กี่โทกี่โท
ที่ถึง นั่นมองแม่อันขึ้นมาแม่มาอันปีนอันตาถึง
ผาตากเสื้อจ้าพอได้เก็บได้จ้าฝนตกละ เริ่มมีกี่เห็ดแล้วจ้าเห็ดพวกนาแลเห็ดดินจ้า มันหมานจ้ามื้อนี้ได้สองตาจ้า เห็ดเผิ่งใหญ่ เห็ดกอแดงใหญ่จ้า ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube สาวหมวยกันได้เด้อจ้าขอบคุณหลายจ้า มื้อนี้ได้หลายคักจ้า ได้หลายเติบมีเห็ดเผิ่งถาดบักใหญ่ เห็ดเผิ่งนะจ้าถาดบักใหญ่ อันนี้อีกเห็ดรวมจ้าได้หลายเติบเนาะมื้อนี้ สองตา เห็ดข่าหลายหลายแต่ว่าก็เริ่มวายแล้วล่ะเห็นบ่ ได้หลายคักจ้า